สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเมย์ค่ะ ในวิชากิจกรรมเสริมนะคะ วิชากิจกรรมเสริมในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์จะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องปราสาททรายนะคะ ปราสาททรายแสนสวยของเราวันนี้นะคะ เราจะมีวิธีการประดิษฐ์อย่างไรนะคะ หรือว่ามีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำแล้วก็อุปกรณ์ของปราสาททรายกันนะคะ วันนี้ครูเมย์ก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายนะคะ ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนตัวเลขนะคะ พร้อมกับบทเพลงในการทบทวนตัวเลขกันนะคะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น หนอนกระดึ๊บ เด็กๆก็ทำมือนะคะ เป็นหนอนกระดึ๊บแบบนี้นะคะ ต่อมา มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น กระต่ายนะคะ กระต่ายแบบนี้เลยนะคะต่อไปนะคะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น แมวเหมียวนั่นเองเมียวเมียวนะคะ ต่อไป มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น แมงมุม แมงมุมไต่ขึ้นฟ้าไปเลยนะคะต่อไปนะคะ สุดท้ายของเรานะคะก็คือ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชู5นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นดอกบัวนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เวลาเด็กๆไหว้เราต้องทำมือเป็นดอกบัวสวยๆนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ จะเกี่ยวกับการประดิษฐ์นั่นเอง วันนี้นะคะเป็นศิลปะนะคะ หรือว่ากิจกรรมเสริมนะคะเด็กๆซึ่งกิจกรรมเสริมของเรานะคะ จะมีอุปกรณ์ต่างๆดังนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ที่เด็กๆเห็น นะคะ คือใบงานที่เด็กๆได้รับไปนะคะ จะเป็นรูปปราสาทนะคะ castle นั่นเองนะคะ ปราสาทของเรา หรือว่าใบงานของเรานะคะ ใบงานอันแรกนะคะ เราเรียกว่า work sheet นะคะ work sheet ค่ะ แปลว่าใบงานนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่2ของเรานะคะ ที่เด็กๆใช้ในการทาเพื่อให้สิ่งของติดกันนั่นก็คือ กาวนั่นเองค่ะ กาวนะคะ ภาษาอังกฤษว่า glue glue แปลว่า กาวนะคะ อีกครั้งนะคะ glue glue แปลว่า กาวนั่นเองค่ะ และอุปกรณ์อันต่อมานะคะ คืออะไรลูก ทรายเด็กๆอาจจะเคยเห็นทรายนะคะ จากที่ต่างๆ อย่างเช่นทะเลใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นทรายเช่นกันนะคะ ทรายเราเรียกว่า sand sand S A N D sand นะคะ แปลว่าทรายนั่นเองค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์3อย่างของเรานะคะ มีทั้งใบงานนะคะ แล้วก็อะไรลูก กาวนะคะ แล้วก็ อะไรคะ ทราย อันสุดท้ายค่ะ สำคัญที่สุดเลยคืออะไรคะ สีนั่นเอง สีของเรานะคะ สีภาษาอังกฤษว่า color color แปลว่าสีนะคะ อุปกรณ์ของเราทั้งหมดนะคะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์กันแล้วนะคะ คุณครูเมย์ก็มีวิธีการทำนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำทำอย่างไรค่ะ ค่ะวิธีการทำของเรานะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานของเราขึ้นมาเลยค่ะ ใบงาน worksheet รูปปราสาททรายของเรานะคะ เด็กๆก็สามารถเตรียมใบงานของเราได้เลยนะคะ และเตรียมอุปกรณ์ต่างๆวางไว้ข้างๆใบงานเลยนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่2คือให้เด็กๆนะคะทำอะไรลูก ระบายสีรูปปราสาททรายของเรานั่นเองนะคะ วิธีการระบายสีนะคะ เด็กๆต้องใจเย็นๆค่อยๆระบายนะคะ เพื่อฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานั่นเองค่ะ พอระบายเสร็จนะคะ เราก็จะได้รูปภาพการระบายสีรูปปราสาททรายที่สวยงามนะคะ ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนที่3นะคะ ขั้นตอนที่3คือเวลาที่เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำกาวนะคะกลูกาวนั่นเองนะคะ มาทารอบๆเส้นสีดำนะคะ ของรูปปราสาททรายที่เด็กๆระบายสีนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ การทากาวนะคะ ค่อยๆระมัดระวังนะคะ ค่อยๆทานะคะ และเดี๋ยวเราก็จะได้ขอบนะคะ ที่เป็นทากาวก็คือขอบสีดำของรูปภาพนั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอทาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ คืออะไรลูก ขั้นตอนที่ 4 ให้เด็กๆนะคะ ใช้ทรายที่เด็กๆได้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะคะ โรยไปบริเวณที่เด็กๆทากาวขอบๆนั่นเองค่ะ ค่อยๆโรยนะคะ ตั้งใจนะคะลูกค่อยๆโรยทีละเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ อย่าโรยทีเดียวแล้วกระจายนะลูกนะ ค่อยๆฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานะคะ
และสุดท้ายนะคะก็คือขั้นตอนที่ 5 นั่นเองค่ะ เด็กๆ นี่คือใบงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็จะได้ใบงานรูปปราสาททรายที่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ค่ะ และวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ เด็กๆ เราก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้นะคะ ปราสาททรายภาษาอังกฤษว่า sand castle sand castle นะคะ หรือว่าปราสาททรายนั่นเองค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ได้ทั้งความรู้คำศัพท์นะคะ และก็เด็กๆก็จะได้พัฒนาจินตนาการและฝึกกล้ามเนื้อมือของตัวเองนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมเอาผลงานมาถ่ายรูปลงกลุ่มไลน์นะคะ ส่งคุณครูอวดเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้คุณเมย์ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you next time นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย